สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินลาบหมูค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ
เราทำลาบแบบ ชิ้นใหญ่ๆเขาเรียกว่าน้ำตกก็ได้นะ
มีเพลงด้วย
หรือยำก็ได้
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั้นเอาเพลงออก
อืม เป็นแบบนั้น
น่ากินมากเลย
อืม เป็นเอาสันคอมาทำอันนี้ เราทำเราไม่ได้ใส่พริกเยอะ เราก็กินข้าวกับ
ใช่หรอ
ข้าว ข้าวกล้องสามสี
กินแล้วนะแต่เขาใส่ให้เยอะ
มีผัก
สลัดไก่ย่าง
มีมะเขือ มะเขืออ่อนๆเลย น้ำตกหมูนะ สันคอ
โอ้ยน้ำสลัดน้อย น้ำสลัดมันน้อยเกินอ่ะ
กินกับข้าวกล้อง มา มากินด้วยกัน เราก็ทำแบบง่ายๆของเรา เรากินเองเนาะ
แต่เขาให้น้ำสลัดน้อย
เราไม่มีสูตรตายตัว แต่ที่ขาดไม่ได้ ต้องใส่ข้าวคั่วค่ะ เป็น เป็นนางเอกเลย ข้าวคั่วนะ ถ้างั้นไม่เป๊ะ ไม่ใช่ลาบ แล้วก็ใบสาระแหน่
แต่ก็กินไป
ภาษาอังกฤษเขาว่าเปปเปอร์มินต์อะ วันนี้ใช้ช้อนมือใช้มือ มากินด้วยกัน
มามากินด้วยกัน
ถั่วด้วย โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เสียก็ นอกโรงพยาบาล